สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของคนเกิดวันเสาร์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนมกราคม 2565 นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินโชคลาภแล้วก็สุขภาพนะครับ ส่วนดวงความรักเนี่ย ผมก็จะทำคลิปแยกต่างหากออกไปทีหนึ่งนะ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ หน้าไพ่คนเกิดวันเสาร์ในเดือนมกราคมเนี้ย ตัวคุณอ่ะจะมีพลังงานของการทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆได้อย่างลึกซึ้ง แต่ก็ต้องวางตัวนิ่งเฉย เก็บซ่อนสิ่งต่างๆเอาไว้นะ แล้วก็ไม่เคลื่อนไหวทำอะไรที่มันรุนแรง ชัดเจนเปิดเผยออกไปมากแล้วก็มันเป็นความรู้สึกถึงความมั่นคงในตัวเอง แล้วก็มีความพอใจในสิ่งที่คุณเคยเป็นอยู่นะ คุณจึงพยายามไม่ไปทำสิ่งที่มันจะเกิดผลร้ายผลเสีย ให้กับสถานะดีๆ ที่คุณเคยเป็นมานะครับ อารมณ์เหมือนคนที่ดื้อเงียบ ไม่ไปทำอะไรกับใครอ่ะ แต่คุณก็ไม่ยอมให้ใครมามีอิทธิพลเหนือตัวคุณเหมือนกันนะครับ และบริวารรอบตัวของคุณเนี่ย ดูเขาก็จะไม่เรียกร้อง แล้วก็ต้องการความเปลี่ยนแปลงจากสิ่งต่างๆของตัวคุณแล้วเหมือนกันนะ ซึ่งก็มองได้สองทางว่าพวกเขาอ่ะจะยอมเข้าใจแล้วก็ยอมรับตัวคุณได้มากขึ้น หรือไม่ก็เขายอมแพ้ไปแล้วนะ ที่จะเอาชนะหรือว่าเปลี่ยนแปลงคุณน่ะ จึงเลือกที่จะจบยุติในความสัมพันธ์ และการติดต่อกับคุณไปนะครับ ซึ่งไพ่ก็มาบอกว่าคุณเนี่ยควรจะให้ความสำคัญกับความคิดแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ก่อนนะ โดยไม่ไปหวั่นไหวโอนเอียงกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้มันมากเกินไปอ่ะ แล้วก็ไปเริ่มทำในสิ่งที่คุณต้องการ หรือเดินหน้าไปสู่โอกาสใหม่ๆ ในเส้นทางชีวิตของคุณดีกว่านะครับ ซึ่งการที่คุณได้มาทำสิ่งที่คุณรักแล้วก็หลงใหลจริงๆเนี่ย แม้ว่ามันจะมีความสุข และได้เป็นตัวเองอย่างอิสระแค่ไหนก็ตามอ่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายอยู่เหมือนกันนะ เพราะคุณอาจจะต้องยอมสูญเสีย รู้สึกอึดอัดใจกับบางสิ่งในชีวิตลงไปบ้างอ่ะ แต่พอลองบวกลบคูณหารดูดีๆแล้วเนี่ย คุณก็พบว่ามันมีความคุ้มค่า และก็ได้ใช้ชีวิตที่ตรงกับความต้องการ ได้เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณมากกว่านะครับ นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้มาเจาะลึกกับเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่ด้านการงานเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่นะ เพราะคุณจะสามารถเดินหน้าทำสิ่งต่างๆทางการงาน ได้อย่างมีความสุขสบายใจมากเลยอะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีคำเตือนนะครับว่าคุณไม่ควรจะใจร้อนบุ่มบาม คิดทำสิ่งที่มันจะเป็นการสุ่มเสี่ยงส่งผลร้ายบางอย่างในสิ่งที่คุณไม่มั่นใจได้นะครับ ถ้าหากว่าคุณมีความมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่ามันมั่นคงปลอดภัยจริงๆเนี่ย คุณก็ลุยเดินหน้าไปได้เลย แต่เส้นทางการงานตรงไหนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนแล้วก็คุณไม่มั่นใจขนาดนั้นเนี่ย คุณก็ควรจะรอดูท่าที รอดูแนวโน้มสถานการณ์ต่างๆให้มันชัดเจนเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ อย่าไปเสี่ยงทำอะไรออกไปก่อน แล้วก็ไปรอลุ้นคาดหวังกับอนาคตที่มันไม่มีความแน่นอนมากเกินไปนะ ทีนี้มาดูเราเคลื่อนกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง เรื่องราวหน้าไพ่ใบนี้ ถึงแม้ว่าจะมีไพ่มาเตือนคุณ มาเบรกในการคิดตัดสินใจของคุณลงไปบ้างอะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณก็ควรจะเลือกทำในสิ่งที่คุณต้องการ รู้สึกมีความสุขสบายใจในเรื่องการงานเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ เนี่ยก็ขอให้คุณค่อยๆคิดแล้วก็ balance สิ่งต่างๆให้มันเจอทางออกที่ดีเอาไว้ก่อนนะ โอเค ทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะครับ หน้าไพ่เรื่องการเงินเนี่ยดูเหมือนว่าคุณจะมีเป้าหมายหรือว่าความต้องการบางอย่างที่อยากให้เรื่องการเงินของคุณมันพัฒนาไปมากกว่านี้อยู่นะติดแต่ว่าช่วงนี้มันจะยังไม่ถึงเวลาหรือว่าความต้องการของคุณมันจะยังมาไม่ถึงนะครับเนี่ยคุณก็ต้องอดทนรอกับสิ่งต่างๆอยู่ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยลงทุนทำกับมันไปแล้วแล้วก็มารอคำตอบจากมันหรือไม่ก็รอจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่จะได้เริ่มต้นเดินหน้าทำกับมันอยู่นะครับเนี่ยส่วนเรื่องโชคลาภอ่ะดูแล้วก็ไม่ค่อยมีความโดดเด่นในเรื่องลาภลอยฟุกๆหรือสิ่งดีๆทางการเงินที่มันจะเข้ามาง่ายๆนะครับการจะลงทุนทำอะไรเนี่ยโดยที่ไม่มีข้อมูลที่มากเพียงพอแล้วก็หวังว่าสุดท้ายแล้วมันจะดีขึ้นเองเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการนะเพราะว่าเรื่องราวการเงินดีๆเนี่ยมันจะเป็นไปตามเหตุและผลตามสิ่งที่คุณทำออกไปจริงๆนะครับ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการมาบอกว่าตัวคุณล่ะจะสามารถเชื่อในเซนส์ความรู้สึกต่างๆรวมไปถึงไอเดียใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับคุณได้ในช่วงนี้นะครับถ้าหากว่าคุณมีแผนความคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้และคุณก็มั่นใจว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและเห็นหนทางที่มันชัดเจนปลอดภัยอ่ะคุณก็สามารถลุยเดินหน้าในเรื่องการเงินตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่สุขภาพเนี่ย ในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอ่ะถ้าคุณเจ็บป่วยอะไรอยู่คุณก็สามารถรักษาร่างกายตัวเองให้หายป่วยได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องความเครียดกังวลมีความยึดติดในการทำสิ่งต่างๆมากเกินไปอ่ะถ้าเป็นไปได้อ่ะคุณก็ควรจะปล่อยวางเพื่อความสบายใจของคุณเอาไว้บ้างนะแล้วก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทางไปในที่ที่คุณไม่ค่อยคุ้นเคยหรือว่าวิสัยทัศน์ไม่ค่อยดีมากนักอ่ะจะเดินทางไปไหนก็ศึกษาข้อมูลแล้วก็มีความระมัดระวังเอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนเกิดวันเสาร์นะครับพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ